เดินตะแคงแบบผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองแก้ได้โดย PT สวัสดีครับพบกับพวกเรา DNA กายบำบัดง่ายนิดเดียวนะครับ
สวัสดีครับพบกับพวกเรา DNA กายบำบัดง่ายนิดเดียวนะครับ ช่องทางที่ทำให้ทุกท่าน
ได้เลือกวิธีการดูแลทางกายภาพบำบัดอย่างถูกวิธีนะครับ
ถูกวิธีครับผม
เมื่อกี้
เฮ้ยพี่นุเมื่อกี้เป็นไรเดิน
ซ้
เซมาขนาดนั้น
อมเดินแบบผู้ป่วยนะครับ
หรือว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการเดินข้อเท้าบิด
เดิน ไม่
แก้ไขสไตล์ PT
ใช่ข้อเท้าบิดเขาเรียกว่าเดินแบบผู้ดี ต้องตะแคงเท้าเดิน
ตะแคง เท้าเดิน
นะครับเป็นผู้ป่วยนะครับของโรคหลอดเลือดสมองจะมีท่าเดินเป็นอันเฉพาะของเขาเลยซึ่งเมื่อกี้ที่เราดูในช่วงเอ็กซ์ไซส์
นะครับ ครับ คือถ้าใครเห็นผู้ป่วยหรือว่าเห็นคนอื่นๆที่เดินลักษณะเนี้ยสโตรก
ก็ไม่ใช่ทุกรายแต่โดยส่วนใหญ่จะเป็นสโตรกนะครับก็คือเดินในช่วงก้าวที่เป็นขาบนพื้นน่ะเหวี่ยงนะครับแต่
เป็นสโตรก เขาเรียกแกว่ง
แกว่งเท้า
เป็นแซงทางโค้ง
ใช่แกว่งเท้าไม่ได้หาเสี้ยน <laughs> นะครับแล้วก็แต่จุดที่สำคัญที่จะทำให้เกิดอันตรายนะ
ผมถามก่อนแก้ได้ไหม
แก้ได้
โอ้โหมันต้องตอบอย่างนี้ดิครับพี่
แก้ได้แต่ใช้เวลานิดนึงและต้องทำอย่างถูกวิธี
เอาอย่างนี้
นะครับโดยทั่วไปเมื่อกี้เราพูดไปถึงไงช่วงก้าวจะเป็นการเหวี่ยงนะครับ
ครับ
แต่ว่าช่วงที่อันตรายเนี่ยจริงๆเนี่ยจะเป็นช่วงที่รับน้ำหนัก เพราะ
หมายความว่าตอนที่เขาเหวี่ยงเสร็จแล้วเป็นตัวขาที่ยืนลงน้ำหนัก
ใช่เพราะว่าคนไข้เนี่ยจะเอาด้านข้างของขาลง นะวันนี้ในตอนที่ชื่อว่า เดินตะแคงแบบผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองแก้ได้โดย PT
สไตล์นักกายภาพบำบัดนุชัยครับ
กายภาพบำบัดนะครับ ไม่ใช่ทั่วๆไป <laughs> ขายของไม่กล้าอวดอ้างนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคนไข้น่ะจริงๆก็คือต้องทำอย่างไร
โอเค ต้องทำอย่างไร
นะครับไปดูก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนนะครับนะว่าผู้ป่วยเดินเนี่ยในการเดินแบบอย่างนี้นะก็คือเขาใช้ด้านข้างลงฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะลงไม่เต็มฝ่าเท้า
ครับ ขออนุญาตอันนี้เป็นเท้าแล้วกันเดินด้านข้างลงหมายความว่าเขาลงทางนิ้วก้อย
นี่เขาลงทางนิ้วก้อย
ถูกไหมเขาลงทางนิ้วก้อยนะฮะนั่นหมายความว่าข้อเท้าเขาจะบิดเข้าด้านใน
นิ้วก้อยอย่างนี้ ใช่ก็จะฉะนั้นเนี่ยมันมีความเสี่ยงว่าถ้าเป็นลงอย่างเงี้ยก็คือโดยส่วนใหญ่มันจะพลิก
นะครับถูกไหม
ข้อเท้าพลิก
คือจะเกิดข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงได้ในผู้ป่วยสโตรกนะครับ
ถูกต้องฉะนั้นเนี่ยในความจำเป็นเนี่ยเราก็จำเป็นต้องให้คนไข้เนี่ยพยายามเหยียบให้เต็มฝ่าเท้า
คือหมายความว่ากลับมาลงให้เต็มฝ่าเท้าเหมือนข้างปกติ
ใช่ ถูกต้องแต่กว่าจะไปถึงตอนนั้นได้เนี่ยจะต้องมีการเตรียมกล้ามเนื้อก่อน
นะครับ ขออนุญาตถามนิดนึงทุกรายเป็นแบบนี้หมดไหมพี่นุ
ว่า ถ้าเราฝึกดีตั้งแต่ช่วงที่เป็นใหม่ๆทั้งจากโรงพยาบาลมักจะไม่ค่อยเป็น
นั่นหมายความว่าไอตอนก่อนๆที่เราได้สอนได้บอกไปเนี่ยมีความจำเป็นมากๆเลย
ถูกต้องก็คือเราทำตั้งแต่แรกที่อยู่โรงพยาบาลเลยให้ดี
นะครับ นะ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากเป็นในรูปแบบของการเดินแล้วมีการเขาเรียกว่าบิดข้อเท้าเข้าในผู้ป่วยสโตรกเนี่ยนะครับรบกวนกลับไปย้อนดูตอนก่อนๆของพวกเราด้วยนะครับ
ใช่ครับก็คือเป็นวิธีการฝึกที่เราพยายามตัดทอนให้ง่ายขึ้นละนะครับ
ก่อนที่จะไปฝากกด
ไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และสั่นกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งเพื่อจะได้ติดตามวิดีโอดีๆของเราในครั้งถัดๆไป
ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราจะฝึกอย่างไร
ครับ
4 วิธีในการฝึกผู้ป่วยให้เดินไม่ตะแคงนะครับเรามาเริ่ม
กันเลยไหม
อันแรกเราพูดไปยาวๆ
ได้ครับ
นะครับนะอย่างแรกก็คือ เราเห็นว่าตะแคงเราจะให้คนไข้มาเหยียบแบบปกติเลยเนี่ยยังทำไม่ได้
ยังทำไม่ได้
ต้องเตรียมกล้ามเนื้อก่อน
คือหมายความว่าปุ๊บปั๊บไม่ได้ต้อง
ไม่ได้ต้องใช้เวลาฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องดูก็คือเราต้องเตรียมกำลังกล้ามเนื้อที่ดีนะครับเพื่อเตรียมยืนในตอนที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงยืนดี
ยืนดี
มีการถ่ายน้ำหนักมีการ ฝึกการทรงตัวมีการยกแข้งยกขานะครับแต่ว่าอันนี้ย้อนกลับอีกนิดนึงเพื่อฝึกกำลังกล้ามเนื้อเป็นเฉพาะกลุ่มนะครับฉะนั้นในตอนที่เราจะยืนดีเดินดีนะอาศัยกล้ามเนื้ออยู่ 2-3 ตัว
ที่มีความจำเป็น
ที่จำเป็นกลุ่มแรกก็คือกล้ามเนื้อสะโพก กล้ามเนื้อเหยียดสะโพก
พูดง่ายๆก้น
ของเรา
กล้ามเนื้อก้น
นะครับนะกล้ามเนื้อก้นก็คือทำหน้าที่เหยียดสะโพกไม่พอในกล้ามเนื้อก้นยังทำหน้าที่ควบคุมเชิงกรานให้ดี
ให้มีความมั่นคงมาก
ใช่ในท่าที่ฝึกเนี่ยมันจะเป็น2กลุ่ม2ท่า
2ท่าหลัก
นะครับอย่างแรกก็คือก็เรื่องของการนอนตะแคง
นอน
ตะแคงและกางขา กางขาขึ้นมาตรงๆเลยนะครับท่าที่1ในนอนตะแคงนั้นสามารถที่จะกางและ เหยียดออกไปด้านหลังเพิ่มเป็นท่าที่2ได้ๆกางตรง
คือหมายความว่า1คือกางตรงๆถ้าพูดคือทิศตะวันออก ใช่ไหมอันนี้
ก็คือเราเวลาเรานอนตะแคงเนี่ยก็คือให้ยกขึ้นมาตรงๆ
ตะวันออกหรือตะวันตกกลางไปข้างๆ
โดยที่ว่าในขณะที่เรายกนอนกลางแขนนอนตะแคงกลางแขนไอ้กลางขาขึ้นมาเนี่ย
กลางขาครับ
เราพูดแล้วมานานแล้วเราสับสน ลิ้นพันกันในขณะ
ไม่ใช่มุกใช่ไหม
พันกันจริงๆ
โอเค
นะครับในขณะที่เรานอนตะแคงเนี่ยเราจะทำให้กางขาขึ้นเนี่ยในส่วนอื่นต้องอยู่นิ่ง
ครับ
ในส่วนอื่นนิ่งถ้าเราไม่สามารถที่จะอยู่นิ่งๆได้เรามีวิธีก็คือให้ขาด้านล่างเนี่ยพับงอเข้าไป
หมายความว่างอนิดนึง
เพื่อเพิ่ม
ฐานในการรองรับน้ำหนัก
ถูกต้องนะครับนะแล้วก็กางขาขึ้นมา
ครับ
นะเป็นท่าที่1ท่าที่2ก็คือกางและเหยียดไปด้านหลัง นะครับก็คือเพื่อจะเพิ่มกล้ามเนื้อในกลุ่มของสะโพกที่ทำหน้าที่ทั้งกางขา
เป็นสะโพกด้านข้าง
ใช่แล้วก็เหยียดขา
ครับ
นี่ในกลุ่มที่หนึ่ง
ครับ
เมื่อฝึกดีแล้วเราไม่อยากจะฝึกท่านอนตะแคงแล้วก็มาฝึกท่ายืน
ดีแล้ว ท่าที่3
ไม่ยังอยู่ท่าแรก
ยังอยู่ท่าแรก
ยังอยู่กลุ่มแรก
อันนี้อยู่ท่าแรกอยู่โอเค
มาฝึกยืนก็เช่นเดียวกันก็จะเป็นลักษณะที่มีการยืนเหยียดขามาด้านหลัง เหยียดขามาด้านข้าง
ก็คือเตะไปด้านหลังเตะไปด้านข้าง
และเตะแบบเฉียงๆนะครับนะ
คือถ้าเรามองคือเขาเรียกว่าเป็น quarter
ใช่ก็คือมีด้านหลังด้านข้าง
แล้วก็เฉียงไป
นะครับโดยที่ขณะทำเนี่ยหาที่เกาะก่อนถ้าไม่มั่นใจอย่างที่เราเคยฝึกกัน
ประเด็นก็คือไอ้ข้างที่เตะเนี่ยคือข้างที่อ่อนแรงถูกไหมพี่โน้
ถูกต้องแต่ว่า เมื่อเราฝึกข้างอ่อนแรงแล้วเราก็ฝึกข้างแข็งแรงด้วยเพราะว่าในขณะที่เราเดินเนี่ยมันไม่ได้เป็นช่วงที่ ของเขาก้าวอย่างเดียว
คือหมายความว่าไม่ได้ลงน้ำหนักแค่ขาข้างเดียวถูกไหมครับนะ
ถูกต้องมันมีช่วงที่เขาต้องเป็นช่วงการรับน้ำหนักของเขาด้วยฉะนั้นเราก็ต้องฝึกทั้งสองข้าง
อืม ครับ
นะครับข้อสำคัญของการฝึกที่เป็นท่ายืนนั่นคือเท้าอย่าปัด
คือหมายความว่าเท้าจะต้องนิ่งๆนิ่งๆตรงๆ
เท้าต้องอยู่ตรงหน้าไปตลอดเวลานะครับนะต่อไปเป็นท่าที่2
ที่พูดมานี่คือ
ชุดแรก
ท่าแรกโอ้โหโอเคครับ
ท่าแรก ท่าที่
ท่าที่สอง
2ก็คือในการฝึกกลุ่มงอสะโพก
กล้ามเนื้องอสะโพกเมื่อกี้เหยียดไปละกลางมาละ
เหยียดสะโพกกลางไปแล้ว
อ่า
งอสะโพก
ครับ
สงสัยไหม
สงสัยครับ
ลงเท้าดี
มันเกี่ยวอะไรกับกล้ามเนื้องอสะโพก
แล้วก็งอ จริงๆในเรื่องการเดินเนี่ยการเดินของเพื่อจะลงน้ำหนักดีในช่วงต้นเนี่ย
ครับ
จำเป็นที่จะต้องมีการ มีกำลังของกล้ามเนื้องอสะโพกเนี่ยที่สามารถเบรก
อืม
ให้ลงอย่างช้าๆได้
หมายความว่าเวลาจังหวะที่เราก้าวไปเนี่ยต้องเบรกด้วย
ใช่คือเราลงไม่ใช่ลงปุ๊บแล้วแพะลงปุ๊บแล้วแพะไม่ใช่ฉะนั้นเราก็ต้องลงแบบช้าๆฉะนั้นก็ต้องฝึกแบบ
ไม่ใช่ว่า เตะไปตรง อ่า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  อืมอืม
งอกล้ามเนื้องอสะโพกแบบช้าๆโดยท่าฝึกก็เช่นเดียวกันเราอาจจะเป็นนอนฝึก
อ่า ครับ
โดยการที่จะทำให้งอเข่าขึ้นแล้วลงอย่างช้า
คือหมายว่านอนหงายเนี่ยแหละงอเข่างอสะโพก
ๆใช่ งอเข่างอสะโพกขึ้นมาขึ้นงอ
งอสะโพก งอเข่างอสะโพกก็เหยียดลงไป
ใช่หรือเราจะเลือกวิธีถ้าคนไม่อยากนอนฝึกก็เป็นท่านั่งฝึก
ใช่ไหมครับ อ่า นั่งฝึก
นั่งฝึก
ก็คือเหมือน marching ในท่านั่ง
ไม่ถึงกับ marching นะครับทำทีละข้าง
ทำเนี่ยไอ้คือข้างที่เราจะฝึกก็คือขึ้นลงขึ้นลง
นะครับ ถูกต้องก็คือขึ้นค้างไว้นิดหน่อย ลงช้าๆแต่ไม่ขึ้นลงเร็วไม่ขึ้นลงเร็วเพราะว่า
อ่า อ่าอ่า ครับ
ส่วนหนึ่งที่เราฝึกผู้ป่วยเนี่ยทุกท่าเนี่ยเราพยายามฝึกให้ช้าเพราะว่า
เพราะอะไร
มันมีเรื่องแรงเกร็งเข้ามาเกี่ยว
แรงเกร็งเข้ามาเกี่ยวข้อง
ถ้าเราทำเร็วมันจะยิ่งเกร็ง
เป็นไปได้ไหมพอช้าเสร็จเนี่ยสมองเนี่ยเขาจะรับรู้ว่าเอ๊ะมันเหมือนเริ่มสัมพันธ์กันกับการเคลื่อนไหว
ถูกต้องด้วยก็คือเราเพื่อใส่ข้อมูลใหม่ให้กับสมอง
อ่า
นะครับนะต่อไปเป็นท่าที่
สาม
3แล้วครับแล้วก็คือฝึก
โอเคครับ
เมื่อกี้สะโพกแล้ว
สะโพกเหยียดสะโพกงอ
เหยียด สะโพกงอต่อไปเป็นเข่าครับ
อ่า เป็นเข่าเข่าอันนี้หมายถึงเข่าเหยียด
เข่าเหยียด
เข่าเตะ
เตะขา
อ่าโอเคครับ
นะครับนะ ในเรื่องของ การฝึกการเหยียดขาเนี่ยก็เหมือนกันเมื่อกี้เรางอสะโพกขึ้นลงช้าๆอันนี้ก็จะเป็นนั่งฝึก
ครับ ครับ อ่า
เตะเหยียดเข่าขึ้นลงช้าๆ
ลงช้าๆครับ
นะครับในการฝึกเข่าเนี่ยมันก็จะมีฝึกอีกกลุ่มหนึ่งก็เรียกฝึกควอตเบาๆ
สควอตเบาๆ คล้ายๆกับ EP ที่แล้วไหมพี่นุ๊ก
ถูกต้องแต่เราอาจจะไม่ได้ลงลึกขนาดนั้น
อ่า
แล้วก็ลงลึกเล็กๆน้อยๆนะครับ
อ่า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 
นะโอเคอันนี้ต่อไปก็จะเป็นท่าสุดท้ายละ
ท่าสุดท้ายแล้วเดินทางมาถึงท่าสุดท้าย
ถูกต้องก็คือเดี๋ยวเรามีภาพอินเสิร์ตนะครับ
ผมเดาเลยลงไปข้อเท้าแล้วนี้
ใช่แต่ว่าเมื่อกี้เราบอกว่าเรายังไม่ฝึกเพื่อรับน้ำหนักเพราะเท้าตะแคงเก็บไว้สุดท้ายใช่เราต้องเก็บไว้สุดท้ายเพราะว่าเราฝึกตัวอื่นเพื่อให้แข็งแรงและเพื่อช่วยในการรับน้ำหนัก
อ่า ครับ ครับ อืมอืม
นะครับตอนสุดท้ายเนี่ยก็คือฝึกถ่ายน้ำหนักไป
ถ่ายน้ำหนัก
หน้าหลัง นะครับเดี๋ยวให้พี่เดชลอง
ได้ครับเดี๋ยวเราถอยหลังมา
นะครับก็คือ ถอยหลังก็คือหันข้าง
หันข้าง
นะครับ สมมุติเป็นข้างขวาที่เป็น
ข้างขวาฝึกข้างขวา
นะครับให้ข้างขวาก้าวไปข้างหน้า
ก้าวไปนะ
ก้าวไปข้างหน้านะครับคนไข้มักจะลงอย่างนี้
ผู้ป่วยจะลงอย่างนี้
นะครับถ้าคนไข้ลงท่าตะแคงก็คือให้เราจัดขาให้อยู่
ดันเข้ามาแต่เขาก็จะกลับไปแล้วก็พยายามฝึกไว้
นิ่งๆก่อน ใช่อย่าพึ่งนะครับแล้วก็ฝึกให้คนไข้เนี่ยถ่ายน้ำหนักไปด้านหน้าผู้ป่วยจะต้องรู้สึกอย่างไรผู้ป่วยต้องรู้สึกอย่างไรก็คือให้ผู้ป่วยรู้สึกว่าน้ำหนักเนี่ยผ่านจากส้นเท้าเนี่ย วิ่งไปตรงกลางฝ่าเท้าแล้ววิ่งไปด้านหน้า
ก็คือมีลักษณะการลงน้ำหนักที่ส้นกลางแล้วก็ปลาย
ปลายเท้าแต่ไม่เลยไปถึงจังหวัดสกลนคร
เท้า ก็คืออย่าไปไกล
อย่าไปไกลนะครับ
นึกว่าเป็นจังหวัดเลย
นะครับก็คือตำแหน่งที่บอกก็คือให้ผ่านส่วนจุดกึ่งกลางของปลายเท้าจุดกลางของปลายเท้าของเท้าเนี่ยไม่ใช่นิ้วกลางเหมือนมือแต่เป็นนิ้วชี้
ครับ ไม่ใช่นิ้วกลาง นิ้วชี้โอเค
นิ้วชี้นั่นคือนะครับเราอาจจะบอกว่า
คือให้ฝึกสมาธิลงไปที่ตัวนิ้วชี้ด้วย
ใช่น้ำหนัก นะฉะนั้นเนี่ยในการที่เราจะฝึกถ่ายน้ำหนักลักษณะเช่นนี้ได้เนี่ย
ครับ
มันจะต้องมีกำลังกล้ามเนื้อสะโพกที่ดีแล้วไง
ที่เราบอกไป3ท่าเมื่อกี้โอ้โหเป๊ะเลยเป๊ะเลย
ถูกต้อง ไม่งั้นเราก็จะทำไม่ได้นะครับเริ่มต้นก็อาจจะให้เกาะมือข้างนี้เกาะไปก่อนนะครับ
โอเคครับ นะ ครับอาจจะจับเก้าอี้ก่อนก็ได้นะ
เลย นะโอเค
สี่ท่านี้ผมว่าดีมากเลยนะรวมไปถึงผู้สูงอายุด้วยนะพี่นุนะใช่ไหม
นะครับ จริงๆก็คือพวกนี้เราใช้ได้เพราะว่าผู้สูงอายุเองเนี่ยก็มีปัญหาว่าความมั่นคงของเขา
เรื่องการทรงตัวเหมือนกัน
ที่ ลดลงเหมือนกันนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับนะในการฝึกของผู้ป่วยเนี่ยเพื่อไม่ลดการเกิดเท้าตะแคง
นะครับ ข้อเท้าตะแคงนะครับ
นะครับนะโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยพวกเราสองคนต้องลาไปก่อนนะครับพบกับ
ต้องลาไปก่อนนะครับ
EP หน้าของเราในครั้งถัดไปนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนไปแล้วนะครับโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีคร บ